แต่เห็นอย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะ เหมยเคยตุบรอบแรกมาก่อนค่ะ เพราะเหมยยื่นรอบแรกไม่ผ่านค่ะทุกคน มีรุ่นพี่หลายคณะเนี่ยติดมหาลัยได้เพราะพี่สร้อยพี่สอนพี่เอเลย มี Hall of Fame มากมายเลย มีรุ่นพี่มากมายที่ติดคณะต่างๆ พอมาเรียนจริงๆอะค่ะ พี่สร้อยพี่สอนพี่เอเนี่ยจะเจาะลึกรายเฉพาะบุคคลเลย แล้วก็จะเรียกเราตอบคำถามทุกครั้งเป็นรายเฉพาะบุคคลเหมือนกัน อยากจะบอกว่า written exam และ interview นะคะ มีผลมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็น 2 ตัวช่วยเนี่ยที่ทำให้เหมยเนี่ยติดคณะเข้าไปได้ถึงแม้ว่าจะคะแนนน้อยนั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่า Write It Right เนี่ยเหมยให้ 4 คำเลยนะคะ จบครบที่เดียวเลยค่ะทุกคน เหมยจำได้ว่าทุกอย่างที่เหมยเขียนน่ะมันราบรื่นมากๆนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ media หมดเลย แล้วมันเป็นสิ่งที่พี่สร้อยพี่สอนพี่เอเนี่ยได้วางไว้อยู่ในคอร์ส Write It Right แล้วนะคะทำให้เราเนี่ยได้ดึง case study ได้ดึง grammar เนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เลยเดี๋ยวอยากจะบอกว่าตัว mock interview ของพี่สร้อยพี่สอนพี่เอเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งคำถามนี้โดนถามในห้องสอบจริง ๆ เลยนะคะทุกคน เรารู้สึกว่าเราไม่เสียแรงที่เราพยายามมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดในรอบแรกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ หนูชื่อเหมยลี่นะคะ อายุ 17 ปี เคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรค่ะ และตอนนี้ก็ได้ติดคณะในฝันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือคณะ COMMARTS จุฬานั่นเองค่ะ เหตุผลที่ทำให้เหมยอยากที่จะมี motivation เข้าคณะ COMMARTS จุฬานะคะ ก็คือตั้งแต่เด็กๆ เนี่ยเหมยสนใจการออกหน้ากล้องมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วในงานแสดงต่างๆ จนโตมาเนี่ยเริ่มสนใจเรื่อง media มากขึ้น จนทำให้เป็น influencers ใน TikTok ทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งคณะ COMMARTS เนี่ยตอบโจทย์สำหรับหนูที่จะทำให้ media ของหนูอ่ะมันดูดีขึ้น และก็สามารถ marketing ไปทาง strategy ที่มันดีได้ แล้วก็มีจริยธรรมมากขึ้นค่ะ และก็คิดว่า COMMARTS เนี่ยจะ improve หนูนะคะให้เป็น influencers ในแบบหนึ่งที่มันดีขึ้นได้ค่ะ เหมยนะคะจบมาจาก GED นะคะ ซึ่งสามารถยื่นรอบ 2 รอบ admission ของคณะ COMMARTS จุฬาได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าข้อเขียนนั่นเองค่ะ โดยแบ่งคะแนนเกณฑ์เป็น English 40% Math 20% และก็ Written Exam 20% Interview 20%นั่นเองค่ะ แต่เห็นอย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะ เหมยเคยตุบรอบแรกมาก่อนค่ะ เพราะเหมยยื่นรอบแรกไม่ผ่านค่ะทุกคน เหมยจะบอกว่าในระยะเวลานั้นนะคะ เหมยจำได้ว่าเหมยมีเวลาเตรียมตัว 3-4 เดือนเอง ทั้งการเตรียมคะแนน เตรียมพอร์ต แล้วก็เตรียมงานต่างๆใส่พอร์ตนะคะ ซึ่งมันเป็นเวลาที่กระชั้นชิดมากๆ จนทำให้เหมยเนี่ยไม่ได้โฟกัสถูกจุดนะคะ พอเข้าไปในห้องสัมภาษณ์เนี่ย อาจารย์ถามคำถามที่ยากมากๆ เราก็ตอบไม่ตรงคำถามนะคะ เพราะเราไม่ได้โฟกัสในส่วนนี้มากเกินไป จนทำให้เป็นบทเรียนที่ผิดพลาดในรอบแรกนั่นเองค่ะ ตอนที่เหมย fail จากรอบแรกนะคะ ใช่ค่ะว่าเหมยเจ็บใจมากๆ แล้วตอนแรกก็คิดอยากที่จะล้มเลิกความฝันที่จะเข้าคณะ COMMARTS แล้วนะคะ เพราะคิดว่ามันคงยากสำหรับเรา หรือว่าศักยภาพของเรามันคงจะไม่ดีพอนะคะ แต่นะคะ คุณแม่เหมยเนี่ยบอกมาไว้ว่า ถ้าโอกาสเนี่ยมันยังมีให้เราอยู่นะคะ เราก็ควรที่จะใช้มันนะคะอีกครั้งเพื่อที่จะไปต่อรอบ 2 นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ ต้องลองไปดูไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ย improve ตัวเองได้มากกว่าเดิมก็ได้ ซึ่งเวลาที่จะเข้ารอบ 2 นะคะ เวลาก็กระชั้นชิดมาก เพราะรอบนี้นะคะ ลดเวลาลงเหลือ 1-2 เดือนเองนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่สอบ SAT Math ได้แค่รอบเดียว แล้วก็ IELTS ได้ไม่กี่รอบเองค่ะ แต่ซึ่งเหมยเนี่ยจำได้ว่าเหมยเนี่ยทักไปบ่นกับ Kru Soi ทุกวันเลยว่าเฮ้ยถ้าคะแนนหนูน้อยเนี่ยหนูจะเข้ารอบนี้ได้ไหมจะเข้ารอบ 2 ได้ไหมแต่พี่สร้อยก็จะให้กำลังใจมาเสมอค่ะ จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีคะแนนอย่างเดียวนะ มันยังมีข้อเขียนและก็ข้อสัมภาษณ์ที่เราสามารถทำได้ตรงนี้ให้มันดีได้ด้วย มันก็เลยทำให้เหมยฮึบใจได้อีกครั้ง แล้วก็ใช้เวลา 1-2 เดือนเนี่ยเกือบทุกวันนะคะ เพื่อที่จะติวให้ตัวเองเข้าให้ได้ค่ะ สิ่งที่ทำให้หนูนะคะ ตัดสินใจมาเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนพี่เอได้เนี่ยก็เพราะว่าตอนแรกเนี่ยหนูเห็นว่ามีรุ่นพี่หลายคณะเนี่ยติดมหาลัยได้เพราะพี่สร้อยพี่สอนพี่เอเลยมี Hall of Fame มากมายเลยมีรุ่นพี่มากมายที่ติดคณะต่างๆ พอมาเรียนจริงๆอะค่ะ พี่สร้อยพี่สอนพี่เอเนี่ยจะเจาะลึกรายเฉพาะบุคคลเลย แล้วก็จะเรียกเราตอบคำถามทุกครั้งเป็นรายเฉพาะบุคคลเหมือนกันทำให้เรารู้ข้อผิดพลาดและก็ข้อดีของตัวเองทำให้เราเนี่ยปรับและพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับพี่สร้อยพี่สอนพี่เอได้ถึงแม้ว่าเราจะเรียนกลุ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งคะแนนที่เหมยใช้ยื่นนะคะจะเป็น IELTS 6.5 SAT Math 720 ค่ะ แต่ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าคะแนนเหมยเนี่ยมันคง save ไม่พอหรือมันจะติดคณะนี้ได้จริงๆหรอ แต่อย่าลืมนะคะทุกคนว่ามันมี written exam อีก 20%และก็ interview อีก 20%ที่จะสามารถผลักดันและช่วยเราให้ติดคณะนี้ได้ เพราะฉะนั้นเหมยเลยมาโฟกัส 2 จุดนี้แทน เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการติดมากขึ้นค่ะ อยากจะบอกว่า written exam และ interview นะคะมีผลมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็น 2 ตัวช่วยเนี่ยที่ทำให้เหมยเนี่ยติดคณะเข้าไปได้ถึงแม้ว่าจะคะแนนน้อยนั่นเองค่ะ เหมยจำได้นะคะว่าตัว written exam และ interview เนี่ยเขาจะถามว่าเฮ้ยเราเนี่ยมี passion พอไหมเขาจะวัดว่าเราเนี่ยมีความรู้ของคณะไหมเราอยากเข้าคณะนี้จริงๆไหมถึงแม้ว่าเราจะคะแนนสูงเนี่ยแต่ถ้าเราไม่สนใจคณะเลยเขาก็คงไม่ได้อยากรับเราเข้าไปเรียนใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะจุด 2 จุดนี้แหละมันจะทำให้เราเนี่ยได้โชว์ ambition และก็ dedication นะคะที่อยากจะเป็นเด็ก COMMARTS จริงๆนั่นเองค่ะ ซึ่งคอร์สที่เหมยเรียนกับพี่สร้อยนะคะ จะมี 2 คอร์สด้วยกันนั่นก็คือ Write It Right และก็ Interview ของ COMMARTS นั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่า Write It Right เนี่ยเหมยให้ 4 คำเลยนะคะ จบครบที่เดียวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพี่สร้อยพี่สอนพี่เอเนี่ยจะสอนทั้ง grammar นะคะ ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยเหมยไม่รู้ grammar เลยเขียน body paragraph ก็ผิดผิดถูกถูกบ้าง แต่พี่สร้อยพี่สอนพี่เอนะคะ จะปูทางให้หมดเลยจนไปถึงกระทั่งตอนสุดท้ายนะคะ ที่เขาจะสอนเกี่ยวกับหัวข้อในการเขียนเช่นเรื่อง globalization หรือว่าเรื่อง media ต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งทำให้การเขียนออกเหมยเนี่ยออกมาดูดีขึ้น และก็เป็น essay ที่น่าอ่าน และก็น่าเตะตาเตะใจกรรมการนั่นเองค่ะ ถึงข้อเขียนของคณะ COMMARTS จุฬาบ้างนะคะทุกคน โดยเขาเนี่ยจะให้เวลาเราเขียนประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ให้เขียน 2 essay เป็น passage นะคะ แบบ 200ถึง250 คำ และจะมี 4-5 หัวข้อมาให้เราเลือกนะคะ โดยให้เราเลือก 2 หัวข้อในการเขียนนั่นเองค่ะ แต่เชื่อไหมคะทุกคน เหมยจำได้ว่าทุกอย่างที่เหมยเขียนน่ะ มันราบรื่นมากๆนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ media หมดเลย แล้วมันเป็นสิ่งที่พี่สร้อยพี่สอนพี่เอเนี่ยได้วางไว้อยู่ในคอร์ส Write It Right แล้วนะคะทำให้เราเนี่ยได้ดึง case study ได้ดึง grammar เนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เลยทำให้การสอบของเหมยเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ และสำหรับคอร์ส Interview ของพี่สร้อยพี่สอนพี่เอนะคะ จะบอกให้ฟังเลยนะคะว่ามันดีมากๆเลยค่ะทุกคน พอเรียนจริงๆนะคะ พี่สร้อยเนี่ยจะให้เราเนี่ยได้แชร์ไอเดียและก็ elaborate brainstorm ในการตอบคำถามเนี่ยมากับเพื่อนๆ โดยมีหัวข้อให้เราเช่น เรื่อง globalization เรื่องการแนะนำตัวเองนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้แชร์ไอเดียกับเพื่อนๆ และก็สนุกในการ interview ด้วยค่ะและอยากจะบอกว่าตัว mock interview ของพี่สร้อยพี่สอนพี่เอเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนเขาจะถามเราเนี่ยละเอียดมากๆ ซึ่งคำถามนี้โดนถามในห้องสอบจริงๆเลยนะคะทุกคน แล้วมันทำให้เราเนี่ย improve ในการตอบตัวเองได้มากขึ้นด้วย ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้โชว์ passion อย่างเต็มที่ในคอร์สนี้นั่นเองค่ะ ตอนเข้าไปในห้องสัมภาษณ์จริงๆนะคะ อยากจะบอกว่ากดดันมากๆค่ะทุกคน แต่ตัวคอร์ส Interview ของพี่สร้อยนะคะ เรามานึกถึงอีกทีเนี่ย เฮ้ย วันนี้เนี่ยเราเตรียมตัวมาดีและตัวคอร์ส Interview เนี่ยมันทำให้เราพร้อมมากขึ้นและเราฮึบสู้มาเต็มที่เลยค่ะ อย่างในรอบ 2 นะคะ วันประกาศผลนะคะเหมยจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยเหมยไม่คาดหวังอะไรเลยค่ะทุกคนเหมยจำได้ว่าเหมยบ่นกับพี่สร้อยนานมากว่าอุ๊ยตอนรอบแรกอะเหมยคาดหวังเกินไปหน่อยพอผิดหวังเนี่ยเหมยก็เลยเสียใจเหมยเลยใช้เทคนิคได้ว่าไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังค่ะทุกคนเหมยเลยใช้เวลาก่อนที่จะประกาศสอบเนี่ยใช้เวลาเต็มที่ไปเที่ยวกับเพื่อนทำให้ตัวเองผ่อนคลายนะคะ แต่วันที่ประกาศสอบค่ะใช่ค่ะทุกคนเหมยไม่ได้หวังอะไรเลยเพราะตอนแรกเหมยคิดว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละรอให้ผลมันออกก่อนละกัน แต่ปรากฏก็คือเราติด COMMARTS นั่นเองค่ะทุกคน ตอนนั้นคือน้ำตาแตกแล้วก็ส่งคลิปร้องไห้ไปให้พี่สร้อยพี่สอนพี่เอคนแรกเลยค่ะทุกคน มันทำให้แบบเอ้ย เรารู้สึกว่าเราไม่เสียแรงที่เราพยายามมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดในรอบแรกนะคะ แต่มันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่พัฒนาขึ้นจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราต้องสำเร็จอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันหน้านะคะ สักวันเนี่ยเราก็จะ success ในสิ่งที่เราเป้าหมายไว้นั่นเองค่ะ Lastly นะคะ อยากจะขอบคุณทั้งพี่สร้อยพี่สอนพี่เอเลยนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ goal ของหนูเนี่ยสำเร็จทุกวันนี้นะคะ และก็อยากจะบอกพี่สร้อยพี่สอนพี่เอนะคะว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ขอให้อยู่ยืนยาวสอนเด็กๆ 67 68 70 อะไรไปนานๆเลยนะคะทุกคน และก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนคอร์สกับพี่สร้อยเยอะๆนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถปรึกษาพี่สร้อยหรือว่าสามารถปรึกษาเหมยได้เหมือนกันนะคะ เหมยพร้อมรับคำถามหมดทุกอย่างเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะฝากบอกเด็ก GED ทั้งหลายเลยนะคะ ก็คือพยายามเตรียมตัวให้ได้เร็วมากที่สุดนะคะเพื่อนๆ อย่าเป็นแบบเหมยนะคะ เฮ้ยที่มาเตรียมตัวแบบกระชั้นชิดตั้ง 3-4 เดือนจนรอบแรกเนี่ยเราไม่ผ่านแล้วเราอาจจะเสียใจได้นะคะ เราอะต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ ถึงจะมีระยะเวลาที่น้อยนะคะ ทุกคน แต่พยายามเนี่ยหางานใส่พอร์ตให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้มันเข้ากับคณะ COMMARTS ซึ่งตัวคอร์สของพี่สร้อยพี่สอนพี่เอเนี่ยเขาก็จะมีงานโพสต์งานให้เราเนี่ยเข้าไปได้ร่วมเกี่ยวกับงานสื่อสารบ้างหรือว่างานนิเทศบ้างนะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวและแบ่งเวลาให้ดีๆนะคะ พักได้เล่นได้แต่ว่าต้องอย่าลืมนะคะ ว่าเราต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจด้วยนะ อยากให้ทุกคนฟังไว้เป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือสำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังเครียดเรื่องมหาลัยว่าเฮ้ยเราจะเข้าคณะ COMMARTS ได้หรือเปล่านะ อยากจะบอกว่าเฮ้ยทุกคนยังมีเหมยอยู่นะ ก็คือเหมยเนี่ยก็ไม่มั่นใจในตัวเองมาก่อนเหมือนกัน แต่เหมยเชื่อว่านะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเป้าหมายเนี่ยมันสำเร็จหรือเปล่านะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยการที่เราตั้งเป้าหมายไหนเนี่ยเราอะไม่ได้รู้อนาคต เพราะว่าเราไม่ใช่หมอดูหรือว่าเราไม่ใช่พระเจ้าหรือว่าอะไรใช่ไหมคะทุกคน แต่เนี่ยเราคิดไว้แล้วก็พอนะคะว่าทุกๆวันเนี่ยเราทำให้มันดีขึ้นทำให้เราเนี่ยดีขึ้นกว่าเมื่อวานก็พอนะคะ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราต้องไปสนใจอนาคตว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะ เราจะผ่านหรือเปล่านะ มันจะทำให้เราเนี่ยหมกมุ่นเกินนะคะ แค่สนใจเพียงพอว่าวันนี้เราทำดีพอหรือยัง วันนี้มีอะไรผิดพลาดที่เราต้องแก้ไขหรือเปล่า ไม่ต้องไปสนใจเรื่องเครียดเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผ่อนคลายกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สู้ๆนะคะ